Infinity Podcast Beyond Business It's Experience. Self-Talk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
Infinity Podcast เช้านี้พบกับผม ปิงสุภกร สวัสดีครับ อ่านะครับ เราก็วันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องดีๆนะครับ มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ในเช้านี้ ซึ่งผมคิดว่าประโยคเนี่ยหลายท่านก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นคำคมที่คุณเฮนรี่ฟอร์ดนะครับ ผู้ก่อตั้งฟอร์ดเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับ ซึ่งเขาเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเลยทีเดียวนะครับเฮนรี่ฟอร์ดพูดไว้ว่า คนที่คิดว่าฉันทำไม่ได้ กับคนที่คิดว่าฉันทำได้ คือคนที่คิดถูกทั้งคู่ครับ แต่คำถามก็คือคุณเป็นคนไหนต่างหากครับ มันเป็นประโยคที่บางทีฟังแล้วก็เหมือนกวนนิดนึงนะครับ ติดความกวนนิดนึงของคุณเฮนรี่ฟอร์ดนะครับ แต่ในความกวนเนี่ยได้ติดเรื่องของการแสดงความจริงของความเชื่อนะครับ และความฝันเอาไว้ครับก็ถ้าเราแปลง่ายคิดดีๆนะครับ หากคนคนหนึ่งตั้งเป้าหมายว่าอยากจะรวยเนี่ย แต่เขาเนี่ยไม่เคยเชื่อเลยครับ ว่าตัวเองจะสามารถร่ำรวยได้ เขาจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างไหมครับ หากคนคนหนึ่งตั้งเป้าหมายว่าอยากจะชนะ แต่เขาไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถชนะได้ และเขาจะลงมือฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันหรือเปล่าครับ และหากคนคนหนึ่งตั้งเป้าหมายว่าอยากมีชีวิตคู่ที่ดี แต่เขาไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตเขาจะสรรหาคนดีๆเข้ามาในชีวิตไหมครับ ทั้งสามอย่างนี้คงไม่มีทางใช่ไหมครับ ถ้าเขาเอาแต่ว่าอยากได้ตั้งเป้าหมาย แต่เขาไม่เชื่อครับ มันขัดกันอยู่นะครับ ก็จึงตรงกับที่เฮนรี่ฟอร์ดพูดว่า เชื่อว่าฉันทำได้หรือเชื่อว่าทำไม่ได้ ก็ถูกทั้งคู่ครับ แต่คำถามคือคุณต้องการเป็นคนแบบไหนต่างหากครับ ดังนั้นหลังจากที่ทุกเช้านะครับ ที่เราตื่นมาทบทวนเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ความเชื่อคือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดของการเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะความเชื่อเหมือนกับประตูบานแรกที่จะนำไปสู่ขุมสมบัติภายในตัวคุณ และถือเป็นหน้าต่างบานแรกซึ่งจะเปิดให้ตัวคุณเห็นโอกาสมากมายที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับ อ่า ถ้าผมพูดบ่อยๆเนี่ยจะสังเกตคำนี้นะครับ เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาครับนะครับ ถ้าเราเชื่อครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ในทางตรงกันข้าม หากประตูแห่งความเชื่อของคุณยังถูกปิดอยู่ ต่อให้คุณมีสิ่งดีๆมากมายแค่ไหนภายในตัว มันก็จะถูกปิดตายอยู่นั้นนะครับ ไม่ได้ถูกนำมาใช้เลย และต่อให้โลกภายนอกเนี่ยมีโอกาสมากแค่ไหน มีคนมากแค่ไหน คุณก็จะมองไม่เห็นมัน และไม่สามารถเอื้อมมือไปคว้ามันมาได้ครับ แม้คุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ตัดสินใจแล้ว เนื่องจากความเชื่อจะขังคุณไว้ในคุกแห่งความคิด และจับคุณใส่ลงไปในมิติลิมิตของชีวิตที่คุณสร้างขึ้นมาเอง เอาตรงตรงนี้นะครับ หากยังไม่เห็นภาพความสำคัญของความเชื่อขนาดไหน เรื่องราวต่อไปนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ จะช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับ หลายคนนะครับ เคยอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเสากันช้างหนีกันมาบ้างแล้วนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยก่อนมีธรรมเนียมนะครับ เวลาควานช้างจะพาช้างไปแสดงโชว์ที่ไหนเนี่ย เขาจะพกเสาเหล็กเสาเล็กๆติดตัวไปเสาหนึ่งครับ และเมื่อไหร่ที่เขาอยากจะให้ช้างอยู่ในบริเวณเขาต้องการนะครับ หรือให้ช้างอยู่เฉยๆเนี่ย ไม่เดินเพ่นพ่าน ควานช้างก็จะปักเสาเล็กๆนี้ลงบนพื้นดิน และเอาโซ่มาล่ามกับขาช้างไว้ ที่น่าแปลกคือช้างผู้น่าสงสารจะไม่หนีไปไหนเลยครับ ไม่ว่ามันจะหงุดหงิด มันจะหิว มันจะเบื่อ มันต้องการอะไรนะครับ มันต้องการไปทำธุระส่วนตัวมากแค่ไหน มันก็จะไม่หนีออกจากบริเวณที่มีเสาและโซ่อยู่นั่นแหละครับ ทั้งทั้งที่ช้างนะครับ มีพละกำลังมหาศาล เพียงแค่มันเดินไปเนี่ยนะครับ ใช้แรงนิดนึงเนี่ย โซ่ตึงแล้วกระตุกเบาๆหนึ่งครั้งเนี่ย เสาก็จะหลุดจากพื้นอย่างง่ายดายครับ คำถามคือ เอาแล้วทำไมมันถึงไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ที่เป็นแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่า เพราะตอนที่ช้างเพิ่งเกิดเนี่ย ควานเนี่ยได้เคยถูกล่ามกับเสาเสาเดียวกันเนี่ยมาแล้วครับ และไม่ว่ามันจะพยายามดึงเสาให้หลุดจนสุดแรงเท่าไหร่ มันก็ทำไม่ได้ เนื่องจากตอนนั้นตอนที่มันยังเด็กเนี่ย มันไม่มีพละกำลังพอนะครับ ที่จะสามารถดึงเสาให้หลุดได้ เมื่อโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันก็เชื่อเสมอว่าเสานี้คือเสาที่ไม่มีวันหลุดครับ โอ้ตรงนี้สะท้อนมากเลยนะครับ เพราะมันเชื่อนะครับว่าเสาเนี่ยเป็นเสาที่ไม่มีวันหลุด ไม่ว่ามันจะใช้แรงแค่ไหน มันก็หลุดไม่ได้หรอก ทั้งๆที่ตัวเขาเองอ่ะมีแรงที่ทำให้เสาหลุดได้นะครับ แต่เขาเชื่อมากๆนะครับว่าเสาเนี่ยไม่มีวันหลุดได้แน่นอน จากนั้นนะครับ ไม่ว่าช้างตัวนี้จะตัวใหญ่แค่ไหนก็ตาม หรืออยากหนีไปเพียงไรก็ตาม อยากจะทำอะไรนอกบริเวณนี้ก็ตาม มันก็เคยไม่เคยพยายามที่จะลองดึงเสาอีกเลยครับ เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมช้างเนี่ยมันถึงโง่ขนาดนี้นะครับ มันไม่รู้เลยหรือว่าตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตั้งสิบเท่าแล้ว แค่ลองดึงสักทีสิ จะเป็นอิสระแล้ว อืม นะครับ ก็ถ้าเทียบนะครับ ถ้าลองสะท้อนไปกับชีวิตของเราเนี่ย เราจะรู้ว่าบางทีเนี่ย เราก็เหมือนช้างตัวนี้นะครับ ที่เรามีความเชื่อมั่นสุดๆเลยว่า ฉันว่าฉันไม่น่าจะทำได้นะ นะครับ ทั้งที่เราเนี่ยมีศักยภาพมากมายนะครับ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ลองถามตัวเองดูในบางครั้งนะครับ ลองทบทวนตัวเองดูนะครับ ลอง self audit กับตัวเองดูนะครับ ว่าเราเคยคิดแบบนี้บ้างไหมครับ ฉันไม่น่าจะรวยได้เหมือนเขา เราไม่น่าจะทำสำเร็จได้นะ เกิดมาก็ได้แค่นี้แหละ ฉันเป็นคนขี้เกียจ ดวงเราไม่ถึง เขาดวงดีกว่าเรา ให้ไปไกลกว่านี้คงไม่ไหวแล้วล่ะ นี่ก็มากพอแล้ว เราเคย self-talk หรือเคยคิดแบบนี้บ้างไหมครับ ถ้าเคยคิดแบบนี้นะครับ แล้วเราเชื่อความคิดแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณเชื่อความคิดแบบนี้ คุณก็ไม่ต่างไปกับช้างตัวนั้นมากสักเท่าไหร่ครับ นะครับ เป้าหมายจะหมดคุณค่าทันที เมื่อเราปฏิเสธที่จะเดินเข้าไปหามันครับ อีกทีนะครับ เป้าหมายจะหมดคุณค่าทันทีครับ เมื่อเราปฏิเสธที่จะเดินเข้าไปหามันนะครับ ผมเคยฟังขนาดพระเทศนะครับ อ่า สมัยผมประมาณสักยี่สิบเนี่ย ท่านก็เทศว่าถ้าคนเราอยากรวยเนี่ย แล้วกลัวรวยเนี่ย มันจะไปรวยได้ยังไงครับ ถ้าเรากลัวความสำเร็จ แต่อยากสำเร็จเนี่ย จะสำเร็จได้ยังไงครับ โอ้โห ฟังแล้ว ใช่เลยนะครับ แล้วก็ตรงกับเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกันเช้านี้นะครับ เสาคือตัวแทนของความเชื่อที่มีคนเคยปักเอาไว้ให้คุณครับ หรือบางครั้งคุณก็ปักเสาเนี่ยให้กับตัวเอง เมื่อปักมันเสร็จแล้ว คุณก็คิดว่าฉันคงไม่สามารถเดินออกจากเสาตรงนี้ไปได้ไกลกว่านั้นแน่นอน คุณเชื่อว่าโซ่และเสาคือขีดจำกัดของคุณครับ โดยหารู้ไหมว่าเพียงคุณลองเดินไปให้สุดจนสายโซ่มันตึงเนี่ย แล้วกระตุกแรงๆหนึ่งครั้ง แค่นั้นเสาก็หลุดออกมากองอยู่ที่พื้นอย่างไร้พิษสงแล้วครับ ถ้าเทียบตรงนี้นะครับ เขาจะเทียบว่าตอนที่เราจะออกจาก comfort zone เราครับ ที่รู้สึกว่าเราทำได้ เราสบาย ไปสู่โซนแห่งความกลัวและสิ่งที่มันทำไม่ได้นะครับ เราจะรู้สึกแบบนี้เลยครับว่ามีขีดจำกัดมากั้นเราอยู่นะครับ และให้รู้เสมอว่าเมื่อเราไปถึงขีดจำกัดที่มันกั้นเราอยู่เนี่ย ไปถึงขอบของ comfort zone นะครับ ไปถึงแบบเหมือนหน้าผา comfort zone นี่มันหูมองไปมันไปไม่ต่อไม่ได้แล้วอะนะครับ ให้เรารู้เลยนะครับว่าตรงนั้นแหละครับ เป็นจุดสำคัญครับ เป็นจุดสำคัญที่ต้องสร้างความเชื่อใหม่ครับ เป็นจุดสำคัญที่ต้องใช้ทักษะใหม่ๆแล้วนะครับ และแน่นอนครับ มันดี มันน่าดีใจมากนะครับ มันน่า มันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษ เป็นช่วงเวลาทองมาก ที่เราเนี่ยจะเดินก้าวข้ามออกจากข้อจำกัดหรือโซ่หรือว่าเสาที่คุณเชื่อว่าคุณข้ามไม่ได้ครับ นะครับ งั้นจงบอกตัวเองเสมอว่าเวลาเจอความอึดอัด เจอความรู้สึกว่ามันถูกจำกัดอะ ฉัน ฉันไปต่อไม่ไหวแล้ว ฉันไปไม่ได้หรอก ให้มีสติครับ หายใจลึกๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วบอกกับตัวเองว่า โอ้ นี่คือเวลาทองของเราเลยนะเนี่ย ที่เราจะไปเหนือขีดจำกัดที่เราสร้างขึ้นนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะพบว่า ขีดจำกัดที่เราสร้างขึ้นเนี่ย เรานะสร้างขึ้นเองนะครับ เราสร้างขึ้นเองนะครับ มีหลายครั้งที่ ที่มีคนเอ่อถามผมว่า เอ๊ะทำไมปิงถึงไม่ทำอาชีพวิศวกรล่ะ จบวิศวะมาไม่ใช่หรอ แน่นอนครับผมจบวิศวะมาใช่ครับ แต่คำถามที่ผมถามตัวเองคือว่า ทำไมคนเราจบสูงขึ้น เรียนมากขึ้น เรียนเยอะขึ้น แต่จำกัดตัวเองมากขึ้นไปด้วยล่ะครับ ในขณะที่มหาเศรษฐีนะครับ อย่างคุณธนินท์ เจรวนนท์เนี่ย ประธานเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ หรือว่า ซี พี เราก็ไม่เคยรู้นะครับว่าเจ้าสัว ซี พี เนี่ยจบอะไรมาครับ เขาอาจจะเรียนน้อยกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับ แน่นอนน้อยกว่าผมแน่ๆครับ แต่แน่นอนครับ เขาไม่ได้จำกัดตัวเองแบบผมครับ เขามองว่าเขาทำอะไรก็ได้นะครับ งั้นสิ่งที่น่าสนใจคือขีดจำกัดเนี่ย เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ งั้นวันนี้เนี่ยเราต้องตกผลึกแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องขีดจำกัดนะครับ แล้วก็ไปเหนือขีดจำกัดที่เราสร้างขึ้นให้ได้ ขีดเส้นใต้ทีนะครับ ไปเหนือขีดจำกัดที่เราสร้างขึ้นมาให้ได้นะครับ แล้วเราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ คนเรานะครับเขาบอกว่ามักปักเสาความขีดจำกัดเนี่ยให้ตัวเองไว้มากมายครับ เช่น ปักเสาความรวยด้วยความคิดที่ว่าฉันขอมีเงินแค่นี้พอ เพราะคงไม่มีปัญญามีได้มากเหมือนเศรษฐีหรอก คงทำไม่ได้เหมือน Area Executive เขาหรอก คงทำไม่ได้แบบคนนั้นคนนี้หรอกนะครับ ปักเสาความรักด้วยความคิดที่ว่า ฉันคงขาดใจถ้าขาดเขาไป หรือชีวิตนี้เราคงไม่คู่ควรกับคนดีๆแน่นอน ปักเสาความสำเร็จด้วยความคิดที่ว่าไม่เห็นมีใครทำได้เลย แล้วเราจะทำได้อย่างไร เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อนะครับ แล้วความเชื่อเนี่ยจะทำให้สมองเราเนี่ยเห็นภาพที่ต่างกันนะครับ ผมเคยมีน้องท่านหนึ่งมาถามว่า เอ๊ะพี่ผมมาเข้าฟังก์ชันเนี่ย ทำไมมีแต่คนประสบความสำเร็จอะขึ้นมาแบ่งปันล่ะ ทำไมเขาไม่เลือกคนล้มเหลวมาแบ่งปันบ้างล่ะ นี่แหละครับประเด็นนะครับ เขาบอกว่าผมเห็นก็มีคนทำแล้วไม่ได้นะ ล้มเหลวเหมือนกัน เนี่ยมันไม่จริงสิว่าทุกคนทำแล้วสำเร็จ อ่ะตรงนี้มันสำคัญนะครับ อย่างที่เขาบอกว่า บางคนปักเสาความสำเร็จด้วยความคิดที่ว่าไม่เห็นมีใครทำได้เลย แล้วเขาจะทำได้อย่างไร นะครับ น้องคนนี้มองหาแต่คนล้มเหลวครับ ว่ามีใครทำแล้วล้มเหลวบ้าง เขาเลยทำแล้วสุดท้ายก็ล้มเหลวแล้วก็เลิกทำไปนะครับ แล้วผมก็เคยคุยกับเขาว่า อ้าวเคยดูรายการเจาะใจไหม มีมีช่วงไหนไหมครับที่รายการเจาะใจเนี่ย เอาคนที่ล้มเหลวทั้งชีวิตมาพูด หรือในโรงเรียนเราก็ตามครับ ตอนเรียนหนังสือตอนเด็กๆเนี่ยมัธยมประถมนะครับ ก็จะมีช่วงที่เขาเอานักเรียนดีเด่นนะครับ นักเรียนที่สอบชนะนะครับ ชิงทุนได้ไป เอ เอฟ เอส นะครับ ไปแข่งมาประกวดแล้วชนะมาพูดครับ ไม่เห็นเคยมีที่ไหนเอาคนไม่สำเร็จมาพูดเลยนะครับ แม้แต่งานประจำเองก็เป็นครับ ในองค์กรงานประจำเขาก็เอาคนสำเร็จคนที่ทำและก้าวหน้ามาพูดครับ หรือคนที่เคยล้มเหลวแล้วพลิกตัวเองได้สำเร็จมาพูดครับ งั้นเราเนี่ยมองอะไรครับ เราเชื่ออะไรครับ ถ้าเรามองตรงนั้นเราเชื่อตรงนั้นว่าเฮ้ยมันมีคนไม่สำเร็จด้วยนี่นา ช่วงนี้ไม่เห็นมีคนนั้นทำได้เลย เห็นไหมล่ะโควิดแต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละครับ เป็นตัวที่ผมบอกเลยว่าอันตรายครับ และน่ากลัวมากนะครับ กุญแจทางจิตวิทยาที่คุณต้องจำไว้เสมอเลยก็คือว่า คุณจะไม่มีวันเดินไปได้ไกลกว่าเสาที่คุณปักไว้นะครับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ไกลไปกว่าความเชื่อของคุณ นั่นคือเหตุผลที่ว่าความเชื่อเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดหลังจากที่เราเนี่ยตัดสินใจและตั้งเป้าหมายแล้วนะครับ และทบทวนเป้าหมายทุกเช้า เพราะไม่ว่าเป้าหมายจะชัดเจนแค่ไหน ถ้าคุณไม่เชื่อเป้าหมายนั้นสามารถเป็นไปได้ มันก็มีค่าเท่ากับเป้าหายนั่นเองครับ งั้นทบทวนเป้าหมายทุกเช้า ตั้งเป้าหมายชัดแล้ว คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ อีกครั้งนะครับ คุณตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้ว คุณตัดสินใจแล้วนะครับ เห็นเป้าหมายชัดในภาพในสมองของเราแล้ว ในจิตใจเราแล้ว สิ่งสำคัญถัดมานะครับ ขั้นตอนสำคัญที่สุดเลยคือคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ครับ แม้จะมีเป้าหมายนะครับ เขาก็ยังบอกอีกว่า แต่ถ้าคุณไม่เชื่อว่าจะทำตามเป้าหมายนั้นได้ สมองจะหยุดทำงาน และโอกาสที่ผ่านเข้ามาทางตาและหู ก็จะไม่ถูกส่งไปให้สมองรับรู้และประมวลผลเลยครับ เช่น หากคุณไม่เชื่อว่าคุณจะรวยได้ สมองย่อมตีความหมายว่าความรวยไม่สำคัญ แล้วคุณจะมองข้ามทุกโอกาสที่จะช่วยคุณรวยไปแทบทั้งหมด แม้ว่ามันจะมีอยู่มากมายก็ตาม จำไว้นะครับว่า เมื่อเริ่มฝันสมองจะเริ่มมองเห็นโอกาส เมื่อฝันและตั้งเป้าหมายด้วยสมองจะเห็นโอกาสชัดกว่าเดิมครับ เมื่อฝันและตั้งเป้าหมายและมีความเชื่อมั่นปิดท้าย สมองจะเห็นโอกาสชัดที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งที่จะหยุดคุณไว้จากการเริ่มก้าวเดินก็คือสมองของคุณเอง และไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มีอำนาจฉุดรั้งหรือผลักดันเราเท่ากับสมองของเราอีกแล้วนะครับ เสาทุกเสาคือความเชื่อของเราเอง และไม่มีใครจะดึงเสาเหล่านั้นออกจากพื้นได้นอกจากตัวเราเท่านั้นเองครับ ฉะนั้นให้หมั่นถามตัวเองเสมอว่า วันนี้เราปักเสาอะไรให้กับตัวเองไปแล้วบ้าง ข้อจำกัดทุกอย่างมีไว้ให้กำจัดนะครับ Self Talk ที่ต้องการอยากให้พูดกับตัวเองในเช้านี้นะครับ สัมผัสหัวใจตัวเองให้ได้ครับ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้นะครับ นิดเดียวนะครับ ต่อนิดเดียวนะครับ คือเขาบอกว่าความเชื่อว่าฉันทำได้สำคัญกว่าความเก่งเป็นร้อยเท่านะครับ ฟังเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆ ตั้งแต่เช้า ชีวิตดีตลอดวัน พบกับ SelfTalk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป สวัสดีครับ